สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้ในวิชาภาษาไทยเราจะเรียนเรื่องสระอือ เด็กๆรู้จักสระอือไหมคะ นี่คือรูปสระอือค่ะ สระอือนั้นเป็นสระเสียงยาว และสระอือมีสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือสระอือที่ไม่มีตัวสะกดจะมีตัวออ่างเคียง และแบบที่สองคือสระอือที่มีตัวสะกดจะไม่มีตัวออ่างเคียงนะคะ สระอือที่ไม่มีตัวสะกดตัวอย่างเช่น ออกเสียงว่าฮออือฮือ และแบบที่สองค่ะสระอือที่มีตัวสะกดตัวอย่างเช่น มออือดอ มืด การออกเสียงนั้นก็ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆลองฝึกคำอื่นๆดูบ้างก็ได้นะคะ ต่อไปเราลองมาอ่านนิทานสระอือกันค่ะ ในนิทานสระอือนี้ก็จะมีสระอือแบบที่มีตัวสะกดและแบบที่ไม่มีตัวสะกดอยู่นะคะ เด็กๆลองอ่านไปพร้อมกับคุณครูและสังเกตดูนะคะว่ามีสระอือคำใดบ้างที่เป็นแบบที่ไม่มีตัวสะกดและมีสระอือคำใดบ้างที่เป็นแบบที่มีตัวสะกดกันนะคะ นิทานเรื่องน้องปลื้มเด็กดื้อ น้องปลื้มเป็นเด็กตัวน้อยที่เกิดตอนกลางคืน น้องปลื้มเป็นเด็กดื้อไม่เชื่อฟังพ่อแม่ น้องปลื้มไม่ชอบอ่านหนังสือ ไม่ชอบดื่มน้ำ และไม่ชอบกลืนอาหารชืดๆน้องปลื้มอยากได้มือถือแต่ไม่มีใครซื้อให้ ในคืนเดือนมืดตึ๊ดตือน้องปลื้มใส่เสื้อยืดสีแดงแล้วไปขอยืมมือถือจากโจรถือปืน น้องปลื้มยืมมือถือมานานไม่ยอมคืน โจรถือปืนจึงตามมาเอามือถือคืน น้องปลื้มวิ่งหนีโจรมือถือเจอกระบือจนเกิดอาการหอบหืด และหกล้มใส่กิ้งกือฝูงใหญ่ น้องปลื้มร้องไห้ฮือฮือเสียงดัง โจรถือปืนตกใจที่เห็นกิ้งกือเป็นจำนวนมาก โจรถือปืนรีบก่อกองฟืนใกล้ๆไล่ฝูงกิ้งกือ น้องปลื้มขอบคุณโจรถือปืนและรีบคืนมือถือ นิทานจบแล้วนะคะ เด็กๆคงเห็นแล้วว่าสระอือนั้นมีสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือสระอือที่ไม่มีตัวสะกดจะมีตัวออ่างเคียง และสระอือที่มีตัวสะกดจะไม่มีตัวออ่างเคียง เราลองมาดูคำที่อยู่ในนิทานกันนะคะ สระอือที่ไม่มีตัวสะกดจะมีตัวออ่างเคียง ตัวอย่างเช่นคำว่า ดื้อ คำว่า ถือ คำว่า ชื่อ และคำว่า กือ และสระอือแบบที่สองคือสระอือที่มีตัวสะกดจะไม่มีตัวออ่างเคียง นั่นหมายถึงจะมีตัวสะกดอื่นตามหลังมา เช่นคำว่า ยืม คำว่า มืด คำว่า ชืด และคำว่า ปลื้ม ค่ะ สระอือเป็นสระที่จดจำได้ง่ายนะคะ และก็ฝึกอ่านได้ง่ายเช่นเดียวกันด้วย เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ สวัสดีค่ะ